พบกับพักชุดาเพลงไฟเช่นเคยนะคะ จาก PC Automotive ค่ะ แน่นอนนะคะ ถ้าทุกคนไม่เห็นพักชูอยู่ในลุคนักแข่งวันนี้พักชูก็มาเป็นนักขายค่ะ พักชูก็มากับรถ Family Car หรือรถ PPV ค่ะ ISUZU MU-X ค่ะ ตัว 3.0 นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2017 ค่ะ มาในโทนขาวมุกแต่เพิ่มกิมมิคความเท่ด้วยฝากระโปรงหน้าแล้วก็แก้มข้างตัวเป็นตัว Kevlar แล้วค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ ก็มากับ Maxing TE 37 รัดด้วยยาง BF ค่ะ กระจกมองข้ามโครเมียมแล้วค่ะ ตัวเปิดเป็นโครเมียมนะคะ เรามาส่องด้านหลังกันบ้างนะคะ ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนปลายท่อซิ่งไทเทแล้วนะคะ ด้วยความที่เขาเป็น Family Car เนาะหรือ PPV เป็นรถที่อเนกประสงค์สำหรับการใช้สอย คันนี้นะคะก็เป็น 3.0 ดีเซลนะคะ เป็นเทอร์โบค่ะ เราได้เปลี่ยนท่อคู่นะคะ เป็นอลูมิเนียมค่ะ กล่อง ECU ค่ะ พักชูกล้าเคลมนะคะ ว่าคันนี้ความแรงสั่งได้ประหยัดจริงๆ พักชูอะไป test drive กับตัวเองมาแล้วค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ ก็มาในโทนสีครีมตัดดำค่ะ พวงมาลัย multifunction จอ LED พิเศษที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะคะ จะเป็นวัด boost นะคะ ซึ่งเป็นตัววัดคันเร่งไฟฟ้าค่ะ คันนี้เนี่ยเราก็ได้มีพรมปูด้านในรถนะคะ ที่สั่งตัดมาตรงรุ่นแถมไปให้อีกด้วยค่ะ ระบบไฟฟ้าและฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะคะ ก็ยังใช้งานได้สมบูรณ์ทุกจุดค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่พักชูได้สาธยายของเจ้า ISUZU MU-X 3.0 Diesel 2017 คันนี้ค่ะ เห็นไซส์ใหญ่จุใจขนาดนี้ลองทายกันสิคะว่าพักชูจะให้ราคาที่เท่าไหร่
ให้หนูร้องให้หนูเต้นให้หนูเล่นอะไรก็ได้
648,000 บาทพอค่ะ แน่นอนค่ะสำหรับใครนะคะที่บอกว่ารับชมมาจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ พักชูก็ยังมีส่วนลดให้ตั้งแต่เดือนนี้นะคะ ไปจนถึงเดือนหน้าโปรวันแม่แล้วกันนะคะ พักชูก็ให้ส่วนลดอีก 20,000 บาทค่ะ ใครนะคะที่อยากจะลองเข้ามา test drive นะคะ ติดต่อพักชูมาได้เลยที่เบอร์โทร 0639564949 ค่ะ และอยากจะชมรถคันอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ดูได้ที่เพจ PC Automotive ค่ะ และในช่องทางอื่นๆของเรานะคะ ก็ยังจะมี YouTube นะคะ Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะ และนี่นะคะก็คือรถสวยอีกหนึ่งคันที่เราได้คัดสรรมาให้คนพิเศษเช่นคุณค่ะ รถเก๋ทรงดี PC Automotive ค่ะ